ชิวาว่าน้อยถูกทิ้งในห้องน้ำ เจ้าของสาวหนีแฟนหนุ่มโหด ลูกสุนัขวัย 3 เดือนที่ถูกทิ้งอยู่ตามลำพังในห้องน้ำของสนามบินใน LAS VEGAS กำลังมองหาบ้านรักที่อบอุ่น เจ้าชิวอี้มินิชิวาวาถูกพบพร้อมกับข้อความที่สนามบิน ซึ่งเผยเรื่องน่าเศร้าว่า คุณเจ้าของกำลังหนีจากชีวิตรักที่ถูกกดขี่ข่มเหง เธอจึงจำเป็นที่จะต้องทิ้งเจ้าชิวอี้ไว้ที่นี่ ทั้งนี้เจ้าชิวอี้ยังถูกลูกหลงโดนแฟนหนุ่มของเธอเตะเข้าที่หัว ระหว่างที่พวกเขามีปากเสียงกัน สาวรายนี้ได้รีบหนีออกจากบ้านไปที่สนามบิน McCarren พร้อมกับเจ้าชิวอี้ทว่าเธอกลับไม่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าชิวอี้ได้ และจำเป็นจะต้องทิ้งมันไว้ในห้องน้ำของสนามบิน ด้วยหัวใจเปี่ยมความหวังว่าจะมีผู้เมตตามารับมันไปเลี้ยง และพามันไปตรวจอาการที่ศีรษะ เรื่องราวน่าเศร้าของชิวอี้ถูกโพสต์ไปที่ทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม โดยผู้สื่อข่าวของ NBC News เนธานโอนีล ขณะนี้หน่วยงานท้องถิ่นได้รับมันไปเลี้ยงจนกว่าจะมีคนมารับมันไป โชคดีสำหรับเจ้าชิวอี้ เพราะตอนนี้มีผู้แสดงความสนใจจำนวนมาก มันคงได้แต่หวังว่าคุณเจ้าของเองก็จะโชคดีกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่เช่นเดียวกัน